ทางสบายไทยก็เหมือนทุกคนนะครับเราเป็นธุรกิจสปานะครับเราก็เจอปัญหาเรื่องของการสัมผัสกับ ผู้ให้บริการอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็คือทำให้มีปัญหาว่า ในช่วงแรกๆก็ คนมีความกังวลนะครับที่จะมาใช้บริการแน่นอนครับจรรยาบรรณอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างผลกำไรหรือ ความยั่งยืนในช่วงแรกๆนะครับในช่วงแรกๆแต่ในระยะยาวครับ สำหรับบริษัทสบายไทยเนี่ยเราได้พิสูจน์มาแล้วว่าการที่มีจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเกิดความยั่งยืนในระยะยาว โดยปกติเลยนะครับถึงแม้จะไม่มีวิกฤตนะครับเราก็จะให้ความสำคัญกับการ ดูแลลูกค้านะครับดูแลพนักงานนะครับดูแลชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมผมว่าตรงนี้มันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถ ผ่านวิกฤตมาได้เราก็สามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาได้อย่างรวดเร็วในเรื่องของจรรยาบรรณนะครับก็คือเราให้ความสำคัญกับเรื่องของความเท่าเทียมนะครับแม้แต่พนักงานเนี่ยเพศสภาพการศึกษาวัยวุฒิหรือสภาพทางร่างกายนะครับเราถือว่าทุกคนเท่าเทียมกันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราก็ให้โอกาสทุกคน แน่นอนครับตัวรางวัลเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับเพราะว่าตัวรางวัลเนี่ยไม่ได้พิจารณาเฉพาะเรื่องของจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจนะครับมีถึงเรื่องของมุมมองในการดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลชุมชนนะครับดูแลพนักงานในมุมมองผมเนี่ยผมมั่นใจว่าการที่บริษัทมีจรรยาบรรณเนี่ยมันทำให้เรามีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับแล้วก็สร้างผลกำไรไปในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ จริงๆมันไม่ได้ยาก ผมว่าการทำรางวัลเนี่ยมันเป็นการที่สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหรือคู่ค้าเรานะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการทบทวนตัวบริษัทเองว่าเรามีความพร้อมมีมาตรฐานอยู่ตลอดเวลาหรือไม่นะครับอยากเชิญชวนนะครับ